สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่หาดนางรอง ติดกับหาดนางรำ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ ตอนนี้ ด้านซ้ายมือครับ หาด นางรอง กำลังพาทุกท่านเดินทางไป ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ ไปกรุงเทพ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกันครับ ตรงนี้ผมกำลังจะออกจากหาดนางรองครับ ข้างหน้าเป็นหาดนางรำ เผื่อท่านใดได้มาแถวนี้มาเที่ยวหาดนางรองนางรำที่สัตหีบก็จะได้รู้จักเส้นทางกัน เดี๋ยวเรา ขับดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้ทางออกครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางกันไปเรื่อยๆ ดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆเพลินๆครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ วันหยุด คนมาเล่นน้ำทะเลกันมาพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะครับที่นี่ เดี๋ยวเราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ครับ กลับเข้ากรุงเทพแล้วครับ คลิปนี้เป็นถนนช่วง หาดนางรองหาดนางรำไปจนถึง ทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ ที่ด่านเขาชีโอน เดี๋ยวเรา ดูกันไปเรื่อยๆ เห็นทะเลแล้วก็สดชื่นครับ ด้านซ้ายมือ หาดนางรำครับ ตรงนี้ ดูวิวกันไปเรื่อยๆ มีจอดรถมี ร้านอาหาร ไว้บริการครับขวามือ ร้านกาแฟสด กำลังออกจากหาดนางรำแล้วครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับ เลี้ยวซ้ายไปท่าเทียบเรือ ตรงไปถนนสุขุมวิทครับ เดี๋ยวเราขับตรงไปครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปท่าเทียบเรือ เราขับตรงไปไปถนนสุขุมวิท ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับมุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ขับตรงยาวไปเลยครับด้านซ้ายมือถนน ซ่อมถนนครับซ่อมทาง ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปถนนสุขุมวิทไปอำเภอสัตหีบตัวอำเภอครับ ไปพัทยาเลี้ยวซ้ายท่าอากาศยานอู่ตะเภาระยอง ตรงไปครับ สนามบินอู่ตะเภาตรงไปครับ หน้าเป็นแยกแต่เบี่ยงซ้ายไม่ต้องติดไฟแดงครับ ไปช่องแสมสารเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปถนนสุขุมวิทไปตัวอำเภอสัตหีบ เราขับตรงไปครับ ทางหลวงหมายเลข สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เส้นนี้ครับ ถือว่า ถนนเส้นนี้ดีอีกเส้นหนึ่งครับ ตรงไปถนนสุขุมวิทครับข้างหน้าเลี้ยวขวาไป สนามบินอู่ตะเภา เลี้ยวขวาข้างหน้า ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาครับเลี้ยวขวา ตรงไปถนนสุขุมวิท เราขับตรงไปครับ สนามบินอู่ตะเภาเลี้ยวขวาตรงนี้เลยครับ ข้างหน้าแยกกิโลสิบครับมีการ ทำอุโมงค์ลอดแยก ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับเบี่ยงซ้ายครับข้างหน้า อุโมงค์ยังทำไม่เสร็จครับถ้าทำเสร็จนี่ วิ่ง การจราจรนี่วิ่งฉลุยเลยฉลุยเลยครับ สร้างไม่เสร็จต้องเบี่ยงก่อน เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงหมายเลขสามครับ มุ่งหน้าตรงไปไป ตัวอำเภอสัตหีบครับเดี๋ยวเราไปกลับรถข้างหน้าด้านซ้ายมือวัด ราชสามัคคี เดี๋ยวกลับรถข้างหน้าครับ เราตรงไปตัวอำเภอสัตหีบไปหาด อ่าวดงตาลหาดเตยงามไปทางนี้ครับตรงไปเรากลับรถตรงนี้ ไปจังหวัดระยองจันทบุรีตราดตรงไปครับ แยกข้างหน้าแยกกิโลสิบ ตรงไปยังตรงไม่ได้ให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปกลับรถ เราเลี้ยวซ้าย ไประยองจันทบุรีตราดไปกลับรถข้างหน้า ตรงนี้เป็นตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ข้างหน้าเป็นแยกเฉลิมพลครับ ตรงไปฉะเชิงเทราพนมสารคาม ตรงไปครับ ไปจังหวัดระยองเลี้ยวซ้ายอ่าเลี้ยวขวาครับระยองเลี้ยวขวาต้องไปกลับรถครับ ไม่มีจุดตัด เลี้ยวซ้ายไปพัทยา ใช้ทางหลวงหมายเลขสามร้อยสามสิบสองครับ ไปพัทยาเลี้ยวซ้าย ระยองไปทางขวาครับ ไปกลับรถข้างหน้า ไปฉะเชิงเทราไปอำเภอพนมสารคามตรงไป เราขับตรงไปครับ ขับตรงไปไปจนถึงทางเข้าทางด่วนมอเตอร์เวย์ข้างหน้าเลยครับไปกรุงเทพอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตร ออกข้างหน้าครับไปชลบุรีกรุงเทพมาบตาพุธใช้ทางด่วน มอเตอร์เวย์ชิดซ้ายครับ ชิดซ้ายตรงนี้ครับเข้าทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่ด่านเขาชีโอน ไปอำเภอบางละมุงไปจังหวัดเชิงเชิงเทราครับตรงไปไปชลบุรีใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์เบี่ยงออกซ้ายชิดซ้ายครับ เดี๋ยวเราเข้าทางด่วนมอเตอร์เวย์ตรงนี้ครับ ทางเข้าทางด่วนมอเตอร์เวย์ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึง ทางเข้าทางด่วนมอเตอร์เวย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ